วันนี้มาหาหมอครับ หมอล้างไตให้แล้ว อันนี้ อาการคือน้ำ น้ำ น้ำแตกดันออกข้างนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่อง กับน้ำ ผสมกันเข้ามาในหม้อน้ำครับ น่าจะมี พื้นผิวของไอตัว ฝานะครับ ฝาลูกสูบนะครับ มันไม่สม่ำเสมอกัน แต่ตัวนี้เปลี่ยน เปลี่ยนฝาใหม่นะครับ โดยที่ไม่ได้เอาฝาเก่าไปกลึงนะครับ เปลี่ยนชุดใหม่ใส่ พอดีได้ชุดใหม่มาครับ ก็ ตัวนี้เราก็จะใหญ่กว่ากันอีกไปอีก ตอนนี้ล้างแล้วก็ประกอบฝาสูบ คันทอร์กแล้วครับ ก็ขอให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ ขอให้มันหายป่วยสักที โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ชมตอนประกอบเสร็จอีกทีนึงนะครับ